อี เอส พี เอ็น นะครับออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับยังคงให้โอกาสเอริกเทนฮากได้คุมทีมต่อในนัดที่จะเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเหล่าบรรดาผู้บริหารนะครับก็ได้มีการประชุมกันนะครับที่สำนักงานของ เอเนออส ในลอนดอนนำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดรวมไปถึงโจเอลเกลเซอร์นะครับที่อุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอเมริกานะครับแล้วก็มีแดนแอชเวิร์ธครับมีโอมาเบอราด้าครับแล้วก็เจสันวิลค็อกได้เข้าร่วมประชุมกันนะครับผลการประชุมกว่า หก ชั่วโมงนะครับที่หลายๆคนรอคอยกันนะครับว่าจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับเทนฮากจะโดนปลดหรือไม่โดนปลดครับปรากฏว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดจนถึงณชั่วโมงนี้ณนาทีนี้ครับก็ยังไม่ได้มีคำตอบจากบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีใครรู้นะครับว่าผลการประชุมกันในวันนั้นได้พูดเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนนะครับก็ยังมีสื่อหลายๆสื่อนะครับในอังกฤษนะครับก็จะมีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานานะครับโดยหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับก็มีการตีข่าวกันไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าสถานการณ์ณเวลานี้ดูแล้วนะครับเอริกเทนฮากน่าจะได้คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเลยครับเช่นเดียวกันนะครับสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น นะครับก็ออกมารายงานข่าวนะครับก็มีการบอกว่าทางแมนยูไนเต็ดนะครับซึ่งตอนนี้ให้เอริกเทนฮากนี่ไปพักผ่อนนะครับไปพักร้อนแล้วก็คิดว่าจะให้โอกาสเอริกเทนฮากนะครับในการคุมทีมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีการปลดเกิดขึ้นกันจริงๆนะครับจะดูผลงานในช่วงของเจ็ดนัดหลังจากนี้ไปนะครับเพราะหลังจากนี้นะครับกลางเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการโปรแกรมเบรกทีมชาติอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ็ดนัดที่ว่านี้นะครับก็จะมีเกมที่แมนยูเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วจากนั้นก็บุกไปเยือนเฟเนบาเช่ในเกมยูโรปาลีกบุกไปเยือนเวสต์แฮมในเกมพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็เล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ในเกมลีกคัพแล้วก็เล่นในบ้านเจอเชลซีจากนั้นนะครับเล่นในบ้านเจอ พี โอ เค ในยูโรปาลีกและเล่นในบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเบรกทีมชาติอีกหนึ่งรอบครับซึ่ง อี เอส พี เอ็น ก็คาดการณ์ว่าจะให้โอกาสเทนฮากต่ออีกเจ็ดนัดนะครับและถ้าเกิดจะมีการปลดจริงๆจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่สิบถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้แหละครับ นอกจากนี้นะครับที่อังกฤษเองเขาได้มีการออกมาพูดถึงนะครับเรื่องของตัวเต็งครับหากว่าเอริกเทนฮากโดนปลดใครจะขึ้นมาคุมทีมต่อนะครับโดยตอนนี้นะครับเต็งหนึ่งก็เป็นทางรุดฟานนิสรอยครับเต็งสองนะครับก็เป็นทางโทมัสทูเคิลครับเต็งสามเกเรตเซาเกตเต็งสี่ไมเคิลคาริกเต็งห้าแม็กเคนนาและก็เต็งหกนะครับเป็นทางเกรแฮมพอตเตอร์เลยครับและนี่แหละครับก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการประชุมใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าบอร์ดบริหารคิดอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากโปรแกรมเจ็ดนัดที่เหลือหลังจากนี้ของแมนยูก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับเอริกเทนฮากที่จะสามารถทำผลงานให้ดีขึ้นมานะครับตอนนี้ถือว่าเก้าอี้ก็ยังร้อนอยู่ยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับของกุนซือในพรีเมียร์ลีกที่จะโดนปลดต่อไปหลังจากนี้ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าดูจากโปรแกรมแล้วเทนฮากจะอยู่รอดต่อไปได้หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ